สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดียามมื้อเช้านะคะ แต่ก็บ่เช้าแล้วค่ะ สวยละ
สิ 9 โมง
กำลังจะพากันก้อยหอยขมกินนะคะพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกว่าสิซื้อมาอ่อม <laughs> ป้าบัวนึกได้ ป้าบัวอยากกินก้อยใส่มะกอก ลองเบิ่งพี่น้อง มันหอมหินๆ เนาะ มะกอกก็บ่แม่นมะกอกสุกดอกจ้ะ มะกอกเหี่ยว
เพิ่ม
<laughs> เพิ่นหล่นปันวางฝนวางลมวางหนึ่งนี่เด้
มันสุกแล้ว
แต่ว่าก็หอมอยู่ สุกอยู่เนาะ
อ๋อ แล้วมั้ง
โอเค ได้อยู่ดอก
ฝนน่ะก็คือจังสิตกอยู่นี่นะ ข้าวเขาใกล้สิพอเกี่ยวแล้วสิตกบ่
ทันเบิดหน้าฝนเลยเนาะ
ข้าวดอกเขาเกี่ยวแล้ว
อุ้ย คือสิหอมหินๆ เลยได้เด้
หอมมะกอกเด้
หอมมะกอก
อ๋อ เละ มันสิส้มโพดอีกแล้วแหละ
มันบ่ส้มดอก มันอันนี้เด้
โอ้ย เจ้านั่นนั่นแหละ บ่ส้มก็เค็ม
บ่ส้มก็เค็ม ป้าบัวนะ <laughs> บ่แซ่บก็เค็ม สูตรป้าบัวนะ สองอย่างนี่ล่ะพี่น้อง
ก้อยหอยขม
สิไปก้อยอยู่พุ่นแหละ แค่ทางขอไฟอยู่พุ่นละ อันนี้บ่ได้เสียงดัง
เดี๋ยวก็บ่เอาเท้ามาลาบปะ ยังมาใส่แล่น ใส่แล่นน่ะนะ ปลาแดกปะ
ยัง เดี๋ยวสิใส่ เอาไปใส่
โอ้ย มันดันเสียงดังมาพี่เด้อ
ไปขายอยู่พุ่นละ
ผักกัน เสียงดัง ผักกินกับ เขามาเอิ้นเบิดคืนบ่ เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยอันนั้น เอาซิม
ก้อยหอยขม
ซิมค่ะ จ้ะ ซิม ซิม ซิมเบิ่ง เอา โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่สารพัดผัก ป้าบัวหั่นถั่วฝักยาวใส่นำ เป็นไง พอดีป่ะ ว้าว พี่น้อง มา มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง ก้อยหอยแซ่บๆ จ้ะ
คือหน้าบวมมันมา
ห้อยนอนหน่อยแล้วนะ ป้าบัวยังบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ หลับตื่นหลับตื่นคือกันหั่นแหละ ผมบ่ได้เห็นลูกมาขายก็ได้ เขาเมื่อแล้วก็เมื่อ ตื่นกว่าสิหลับได้แต่ละเทื่อ
เจ้าเอ๋ย
สีสันจวดจ้ะป้าบัวหั่นตะไคร้ใส่น้ำได้พี่น้อง หั่นตะไคร้ฝอยๆใส่น้ำ
แม่ มา
มาลูกมา น้องบอยคือสิบ่กินแล้วล่ะ
มาพี่น้องค่ะ
ลุงพรยังไปเอาหมากอันลิ้นไม้ให้ป้าบัว ทำหน่อยเอามาไว้ก่อนไปลูกอ่ะ มันอันมองนั่งมันแคบนี่ ขวดปลาแดกก็เอาไว้ อันนี้ก็น้ำเอา
แซ่บบ่
เย็นดึงนี่ก็ได้
ฮะ
เย็นมา
เย็น เอาไปอีกจังหน่อย ถอยไปจังหน่อย เออ พอดี
ไงลูกกรอบไทย ไทยกำลังงามเลย
โอ้ย แซ่บจ้ะ แซ่บมาจ้ะ
ป๊าด ยอดกระถินไหม
โอ้ย ผัก
งามเด้
เบิ่งแหน่ อัวตัวไอ้ดีเหรอ นี่ มาพี่น้องมา
อ่ะ บิ๊กมา
ถั่วพู
มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย ปวดขา ปวดขาพี่น้อง ขออนุญาต
ยอดหล่นแล้วนี่
ย่างดูหลายบ่ ปวดขา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้า
น้องบิ๊กว่าก้อยหอยแล้วก็หอยไปอีกแล้ว
นี่ได้ส้ม อันนี้ได้บิ๊ก กินบ่ ส้มปลานี่เด้
ซื้ออันนะ ซื้อเนื้อมาไว้โลนึง สิมาผัดกะเพราให้เพิ่นกินมื้อแลง เฮ็ดคือในคลิป อ้ายเนาะ ป้าบัวก็อยากโซ่ เอาคนละครึ่ง
ก้อนมะกอก
แต่ต้นมะกอกแล้วมันจะหอมหินเนาะ
พันดิบ
ถั่วพูป้าบัวก็กำลังเป็นอันนั้น เป็นดอกเป็นอันนั้น ของเขาเจ้าได้ขายแล้วมั้งไง แซ่บ ว่าสิซื้อกุ้งเต้น ย่านเจ๊เจี๊ยบบ่กินนำ
กินอย่าง
น่ะ บ่บอกเลย
แป๊บนึงไปละอย่างนี้ไม่เจียงเลย วันอย่างนี้
มันทิศ
เอามัน
ซื้อมางวดก่อนน่ะบ่กินนำ ป้าบัวกินผู้เดียว ชิมซื่อๆ ครับ
กินกับบางอันก็ห้ามบ่เข้ากัน
บ่เข้าอ่ะ กินแล้ว ต้องกินกับตำบักหุ่งบ่
มันก็
แค้นข้าวหรือกล้วยมาน้ำนะ
เร็วๆ พอมันแค้นข้าว
กินหอยมันก็โคม
เอาไปให้ลูกมัน ระวังบาด
ยังบ่พอคำครับ แค้นเลย
เดี๋ยวให้พ่อเนี่ยไปเอาลูก มา มาดิไปลงเร็ว
บายดีป้าเนาะ
กินเป็นบ่ เป็นแท้แน่นอน
เย็นชม
ยับไปอีกจังหน่อย
จบปลาโดบ่
จัก
บอกคือเป็นปลาตอง
สมปลาโดสมปลาโด
จามเลยฮะมีแต่สมปลาโด
มันมีนกแต่ห้อง
ชุกไปเอาตัวปลาโดมาแท้ก็เลย
ปลาโดน้ำเซน้ำคลองเลย
น้ำซุยบ่
ปลาโดมันเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
น้ำคือน้ำปลากระดิ่งน้ำเทเนี่ยนะ เทมึงห้องมึงเงียงมึงอะไร
ถ้ามันใกล้ซุยบ่แม่นบ่ มันมีเซ
แล้วปลาโดมันอยู่
อ่ะมองเอ้ยบ่มีเลยมันจะลามเนี่ย
ปลากระดิ่งมันหลายปลาโด
ล่างเลยแม่นบ่ ครับ ใส่ไว้ล่าง ผักกาดจอด
มันคือปลาข้อเห็นบ่
มันหลายตัวยาว
หลาย โตมันใหญ่กว่าปลาข้อ
ก็เขาจากแห้งจัก ไปกรุงเทพฯ นั่นบ่
ปลาชะโด
ปลาชะโด
มันลายเหลืองๆ เด้
ทางบ้านเฮาเอิ้นสั้นๆ ปลาโด ชมปลาโด ชมปลาโด
มีแถบกัน
แพงเด้อ เขาว่ามันแซ่บสุดปลาโด
นี่
บ่ใช่บ่ผิดแถวของ
มันเป็นชื่อ
เอาเบิ่งก่อนนะ
ให้พอกิน
เป็นวันหนึ่งเป็นชื่อ
ยั่วพ่อกินบักพริกลูกโดด
จะกิโลหรือตีลังกาแล้ว
ตีลังกาลงแท้เลยแหละ บ่มักกินเผ็ด สะออนกระถิน
ไปแต่มัน
เอาเฮ็ดเฮ็ดสั่งก็
มันตะมันป่งไม้ขึ้นป่าหึ่ง
งาม
มันขึ้นเสียงยากกะลิมันงัวกินอีก ป่งไม้ มาบวกอยู่ห้องข้าวมันเป็นจะกินเนอะ
เป็นหยัง
มันฮ้อนแดด มันห้าง มันแข็งแกระแด่อยู่
มันลาบเปิด ถึงกล้วยกับเมอะขนาดเลย
งาม
หมากมันอยู่เทิงมันกล้วยแบบนี้
มันบ่ทันได้ตึงบ่กล้วยอ่ะ
มัน
เฮ้ยเขาก็ออกไป
บ่เพื่อน
รีบ
กล้วยผสมบูรณ์
ครับครับ
จักสิกินอิหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถั่วพูกะ กินกับป่นปลาดอก ถั่วพูนี่
ปลาเพิ่นครบ
มันบ่ลงหัวแต่ฝนตก
มันก็บ่ใช้ตู้เย็นไว้ มันก็ยังเป็นอันนั้นเลย
เป็นวุ้น
เป็นวุ้นๆ นะ แซ่บๆ ทำให้รสชาติแบบมันแซ่บ
อากาศดีขนาดนี้
เอาบ่มีหรอก
ตลาด ตลาดน้อยมาซื้อข้าวปุ้นไว้แม่ถ้วยหนึ่งเด้อ แม่จะตำ
ก็ให้ก็กินบ่เบิดให้เลย
ตอนแรกว่าสิก้อยบ่เบิด
มีนาแปลว่า
ก็บอกให้กินแต่ผัก
ถุงละ 20 บาทก็
มึงลองมึงดู
ลองก็บ่เข้า ก็คือว่า
นั่นบ้าง
เอาลองไปเถอะ
แล้วมึงวางเล่นไม้ก็ไปเนาะ
บ่เข้ากันนั่นน่ะ มันคือกินกับตำบักหุ่ง <laughs> หอยมันก็ขมอยู่แล้ว
สไลด์อยู่แล้ว
ไปไหม มานั่งเฝ้านี่บ่ เคยแต่มานั่งแนมหน้านี่ ดิ้ง ทั้งดิ้งทั้งเดิน
วันไปหาเห็ดนำ หลงเจ้าของมันคนหลายพี่น้อง หมาก็ได้ ฮ้องหาเจ้าของว่อนๆ หลงว่าจักผู้ใดเป็นเจ้าของ เจ้าย่างสวนกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่ คนหาเห็ดเมื่อวานนี่ หมาก็จนหลง
จั่ว หลงผู้เจ้า
กินแบบแซ่บๆ นัวๆ ดู ป้าบัว คือเบิ่งกับเจ้าดีแท้ กินคำใหญ่ๆ
ใหญ่สุดละ
มันต้องไป
ลมวีวี
เอาลมออกบ่ พี่น้องคะ มานี่ก็อำลาพาจากแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง